จี๊ดใจแม่ค้ามากเลยลูกค้าท่านนี้นะคะ คุณท่านนี้เราเคลียร์ใจกันไหมคะ ไม่ต้องกังวลใจไป สนใจอยากถามข้อมูลใดๆก็แล้วแต่ แนะนำให้เป็นการโทรเข้ามาดีกว่าค่ะ เคลียร์ไปแล้วใช่ไหมโทรคุยเคลียร์กันแล้ว กราบขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ลูกค้าค่ะ คลิปแต่ละคลิปที่เราทำนะคะ เป็นเกร็ดความรู้หรือว่าการแนะนำสินค้าใดๆก็แล้วแต่นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างทุกท่านนะคะ เราอาจจะตอบไม่ได้หมดทุกคนเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ เพราะว่าเรามีหลายช่องทางในการขายกับลูกค้า เราอยากจะแนะนำนะคะ ให้ลูกค้านะคะ โทรเข้ามาจะดีกว่าค่ะ 063-686-2900 ค่ะ ช่องทางการติดต่อลูกค้าทั้งหมด เธอลงให้ลูกค้าทั้งหมดเลยเนี่ยที่ว่างๆทั้งหมดตรงนี้ค่ะ โอเคคำถามแรก ถ้าเป็น4หุนใช่ไหมคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะเข้าใจคำว่าครึ่งนิ้วเข้าใจอีกครึ่งนิ้วคืออะไรใช่ไหมคะ ก็เป็น 20 มิล ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่อประปาสีฟ้า สีเหลืองที่ใช้กับสายไฟ ถ้าเป็น4หุนจะเท่ากับ 20 มิล ถ้าเป็น6หุนก็จะเท่ากับ 25 มิลนั่นเองค่ะ ท่อที่ใช้ตามบ้านใช้ขนาดเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกเลย จะใช้ขนาดตั้งแต่4หุน6หุนแล้วก็1นิ้วนะคะ เป็นท่อที่รับแรงดันน้ำได้สูงๆ เพราะเราต้องใช้เกี่ยวกับปั๊มน้ำเราก็จะนิยมใช้ 13.5 บาร์นั่นเอง ท่อ PVC มีขนาดเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ใช่ไหม โดยตามมาตรฐานหลักวิศวกรรมเลยที่ในงานท่อใช่ไหมคะ ก็จะมีตั้งแต่ 4 หุนหรือ 1/2 จนถึง 24 นิ้วค่ะ แต่ถ้าเกิน 24 นิ้วนี่แม่ค้ายังไม่เคยขายนะ เพราะว่าตอนนี้มีผลิตถึง 24 นิ้วไซส์ใหญ่ๆ ถ้าท่อเมน 2 นิ้ว แนะนำเป็นชั้นไหนดี มันอยู่ที่ว่าลูกค้าอยากจะได้รับแรงดันน้ำประมาณเท่าไหน เดินไกลไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติระยะทางในการเดินท่อเมนอ่ะมันค่อนข้างที่จะยาว ก็ต้องชั้น 8.5 ขึ้นไป แล้วก็ 13.5 เพราะว่าแรงส่งปั๊มอะค่ะ มันก็จะสูงขึ้นด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าชาวสวนถ้าใช้ 2 นิ้วอะค่ะ มันจะใช้ได้ตั้งแต่ชั้นคุณภาพชั้น 5 เลย เพราะว่าเหมือนบางครั้งเขาเป็นท่อเมนเสร็จท่อย่อยเขาเป็นพวกน้ำหยดที่ไม่ต้องใช้แรงดันน้ำเลยก็ได้ อยู่ที่ว่าคุณลูกค้าท่านนี้ค่ะ ใช้เกี่ยวกับงานอะไรนั่นเอง ลูกค้าสามารถนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็แม่ค้าจะมาตอบคำถามลูกค้าในคลิปหน้าจ้ะ